เจอครับลงมากินข้าวครับลูก
ครับพ่อ
มามากินข้าวกัน นี่ วันนี้พ่อทำไข่เจียวของโปรดสุดๆของเจอด้วย
ทำไมมันไม่เหมือนที่แม่ทำเหรอครับ
เจอครับ วันนี้แม่ทำข้าวไข่เจียวของโปรดเจอเลยนะ เดี๋ยวแม่ราดซอสให้ นี่ครับ
ขอบคุณครับ
รีบกินเร็ว เดี๋ยวจะได้ไปแต่งตัว เดี๋ยวไปโรงเรียนสายนะ
ครับ
พ่อขอโทษนะครับเจอ ครั้งต่อไปอ่ะพ่อจะพยายามไม่ทำให้ไหม้แบบนี้อีก เดี๋ยวพ่อตักส่วนที่ไหม้ออกก่อนนะ โอ้ใกล้เวลาเรียนแล้วนี่ เจอรีบกินข้าวนะครับ เดี๋ยวเข้าเรียนออนไลน์ไม่ทัน
ครับพ่อ
เดี๋ยวพ่อไปหยิบซอสมาให้นะ ซอสพริกใช่ไหม
ครับพ่อ
อ่ะ กินข้าว กินเร็ว เดี๋ยวเรียนไม่ทัน ไข่เจียวครับ เจอพ่อขอโทษนะครับ พ่อพยายามแล้วแต่มันก็ยังไหม้อยู่ดีอ่ะ
พ่อครับเมื่อไหร่แม่จะกลับมาเหรอครับ ผมคิดถึงกับข้าวฝีมือแม่
อดทนรออีกแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้ว ไปกินไข่เจียวฝีมือพ่อก่อน ไหม้นิดหน่อย แต่ก็อร่อยเหมือนกัน ใส่พริกนะ เดี๋ยววันนี้พ่อจะเล่านิทานให้ฟังนะครับ
พ่อครับ เมื่อไหร่แม่จะกลับมาเหรอครับ ผมคิดถึงแม่ ผมอยากให้แม่เล่านิทานให้ฟังก่อนนอนครับพ่อ
พ่อก็คิดถึงแม่เหมือนกัน อดทนแป๊บหนึ่งนะคนเก่ง เดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้วครับ
เมื่อไหร่แม่จะกลับมา แม่ไปนานจัง นี่ก็เกือบถึงเดือนแล้ว ทำไมแม่ยังไม่กลับบ้านเหรอครับ
แม่ของเจออ่ะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ เขาคอยปกป้องแล้วก็ดูแลคนจากไวรัสตัวร้ายเลยนะ
จริงเหรอครับพ่อ
ใช่ แม่ของเจออ่ะเขาเป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุดในโลกเลยนะ ไปเรานอนกันดีกว่า เดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้ว เดี๋ยวเล่านิทานให้ฟังนะครับ ไป การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
คุณคะ พอดีว่าวันนี้ทางโรงพยาบาลมีหนังสือแจ้งมาถึงฉัน ว่าต้องการบุคลากรทางการแพทย์ไปช่วยที่โรงพยาบาลสนามด่วน
เอาจริงๆอ่ะผมไม่อยากให้คุณไปหรอก เพราะมันเสี่ยงที่จะติดเชื้อ แต่มันก็เป็นหน้าที่การงานของคุณ คุณตัดสินใจยังไงอ่ะผมเคารพการตัดสินใจของคุณ แต่ว่าคุณต้องสัญญากับผมนะว่าจะดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อผมและลูก
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่เข้าใจในหน้าที่การงานของฉันมาโดยตลอด ฉันสัญญานะคะ ว่าฉันจะดูแลตัวเองและปกป้องตัวเองเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนลูก คุณต้องจัดการดูแลเองแล้วนะ
โถเรื่องลูกอะสบายมากเลยคุณไม่ต้องเป็นห่วง
ฉันไปก่อนนะคะคุณ ฝากดูแลลูกด้วย
คุณไม่ต้องเป็นห่วงผมกับลูกหรอก คุณอะดูแลตัวเองดีๆ อย่าหักโหมงานมากเกินไปนะ ผมกับลูกอะรอคุณอยู่นะ
ค่ะ
มา สวัสดีนะคุณ
ฉันไปก่อนนะ
โอเค บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะคุณ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณหมอ พยาบาล และทีมงานบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน ที่อดทน เสียสละ ต่อสู้กับวิกฤตครั้งนี้เพื่อคนไทยทุกคน ขอบคุณมากๆนะครับ เพราะพวกคุณคือฮีโร่ของคนไทย